เมตานิวครบสบทุกข่าว เริ่มแล้ว Jewellery and Gem ASEAN Bangkok สองพันยี่สิบสาม ครั้งแรกในประเทศไทย งานเดียวที่ชวนคุณไปพบกับเครื่องประดับและอัญมณีจากทั่วโลก อาทิ ญี่ปุ่น จีน เกาหลี ฮ่องกง ตุรเคีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ศรีลังกา อินเดีย โปแลนด์ และคอลเลกชันสุดพิเศษหายากกว่า หนึ่งหมื่น รายการ จาก สี่ร้อย แบรนด์ชั้นนำของโลก มาสร้างความแตกต่างบนธุรกิจและค้นพบเครื่องประดับที่เป็นคุณ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ฮอลล์ หนึ่งถึงสอง ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เพื่อยกระดับงานแสดงสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับของไทย ให้เป็นศูนย์กลางการค้าอัญมณีและเครื่องประดับในระดับภูมิภาคและเอเชียค่ะ
คือพิธีเปิดของเราเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยจากการเตรียมงานนะคะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากทางหน่วยงานต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทางภาครัฐหรือว่าทางสมาคมต่างๆแล้วก็ทางผู้ประกอบการนะคะทำให้เราจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ค่ะโดยการที่มีผู้เข้าร่วมพิธีเปิดเนี่ยตั้งแต่ทางของสภาอุตสาหกรรมหอการค้าแห่งประเทศไทยกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็จากสมาคมต่างๆรวมทั้งมีเครื่องจิวเวลรี่ของทางแปดบริษัทด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นของไทยของฮ่องกงของญี่ปุ่นของอินเดียนะคะที่มาร่วมในการที่จะให้นางแบบเราเนี่ยใส่แล้วก็เพื่อที่จะได้ เชิดชูผลิตภัณฑ์ของเขาแล้วก็ให้ได้เห็นด้วยว่า Product ของประเทศไทยเนี่ยเด่นยังไงค่ะอย่างวันแรกนะคะก็พิธีเปิดอย่างอลังการเปิดไปแล้วนะคะในช่วงบ่ายเนี่ยเราก็จะมีการสัมมนาซึ่งสัมมนาเนี่ยจะมีทุกๆวันค่ะสัมมนาเนี่ยจะมีทั้งเกี่ยวกับเรื่องของการให้ความรู้ทางด้านการตลาดแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของผู้บริโภคเช่นการที่เออจะแต่งจิวเวลรี่ยังไงจะจัดจิวเวลรี่ยังไงเพื่อให้ถูกโฉลกแล้วก็มีโชคในการทำอาชีพการงานนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ยังมีเวิร์กช็อปในการที่จะให้คนที่เข้ามาชมงานเนี่ยสามารถทดลองทำจิวเวลรี่ของตัวเองค่ะแล้วก็จุดสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือว่าเรามีการส่งเสริมให้กับทาง young designer ของไทยนะคะซึ่งเป็นนักนิสิตนักศึกษาของมหาลัยต่างๆเนี่ยเข้าร่วมประกวดการ จิวเวลรี่ของตัวเองซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบหกทีมจากสิบสามมหาวิทยาลัยด้วยกันนะคะซึ่งจะมีการจัดประกวดแล้วก็ตัดสินเนี่ยกันในวันพรุ่งนี้ค่ะมีผู้กรรมการนะคะซึ่งจะเป็นอาจารย์จากสถาบันต่างๆที่ที่มีความรู้ทางด้านของ จิวเวลรี่นะคะแล้วก็จะเป็นสถาบันทางด้านของการดีไซน์ค่ะในการมาร่วมเป็นกรรมการตัดสินค่ะคือตอนนี้เนี่ยด้วยการที่เราส่งเสริมน้องๆนะคะเรามีการส่งเสริมด้วยการที่ว่าเราจะมีการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ของน้องๆแล้วก็จะมีโซนที่จัดแสดงสินค้าของเขานะคะอยู่ทางมุมทางด้านของฮอลล์หนึ่งค่ะและจากนั้นเนี่ยเราจะมีการประชาสัมพันธ์ในการที่เราจะ สนับสนุนเขาในการที่เขาสามารถที่จะต่อยอดธุรกิจภายในงานด้วยค่ะค่ะคือทางเรานะคะตอนนี้เนี่ยจากการที่เรามีการลงทะเบียนล่วงหน้าทางเว็บไซต์แล้วนะคะตอนนี้เนี่ยเนื่องจากการเปิดงานแล้วเนี่ยเรายินดีเลยค่ะที่จะเรียนเชิญทุกๆท่านในการที่เข้ามาลงทะเบียนที่หน้างานนะคะแล้วก็สามารถที่จะเยี่ยมเข้าชมงานได้ค่ะเพราะว่าเรามีทั้งหมดเนี่ยสี่ร้อยบูธจากสิบห้าประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นโอกาสดีที่สำหรับผู้ชมงานในประเทศไทยจะได้เห็น product ของประเทศต่างๆทั่วโลกค่ะอย่างที่เรียนนะคะงานของเราในวันนี้เริ่มต้นนะคะวันที่ยี่สิบหกจะมีจนไปถึงวันที่ยี่สิบเก้าค่ะงานจะเริ่มตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นแต่ว่าตอนเอ่อวันที่ยี่สิบเก้าเนี้ยงานอาจจะต้องปิดเร็วนิดนึงนะคะคือห้าโมงเย็นเนื่องจากว่าผู้ประกอบการจากต่างประเทศเนี่ยเขาอาจจะต้องแพ็คของกลับบ้านค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากที่จะให้มาชมงานกันตั้งแต่วันนี้นะคะแล้วก็ทุกๆวันค่ะเพราะมีกิจกรรมที่น่าสนใจทุกๆวันค่ะ
เมตานิวครบสบทุกข่าว